สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายทำวิดีโอนะครับในราคาแค่หลักร้อยบาทนะครับนะเป็นอุปกรณ์ประมาณสัก3ชิ้นนะครับไม่แน่ใจว่า กล้องนะครับจะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่าตอนนี้ผมใช้กล้องนะครับจากมือถือสดๆเลยนะครับไม่ได้ต่อไมค์เพิ่มนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะมีตัวนะครับขาตั้งกล้องนะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าผมได้มายังไงราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีตัวยึดนะฮะตัวยึดโทรศัพท์มือถืออีกทีหนึ่งเพราะว่ากล้องที่ผมจะใช้เนี่ยนะครับจะเป็นกล้องมือถือแค่นี้เองนะครับมือถือของเรานะครับเป็นมือถือรุ่นอะไรก็ได้นะครับของเรานะครับปกติแล้วผมจะใช้ Samsung เครื่องที่อัดอยู่ตอนนี้นะฮะแต่ว่า จะสาธิตโดยใช้ iPhone นะครับ นะแล้วก็ เราไปดูแต่ละอุปกรณ์กันเลยนะครับนะฮะ อันดับแรกนะครับเป็นนี่ฮะเป็น ULANZI นะครับผมสั่งมาจาก ใน Shopee นะครับใน Shopee ราคานะฮะนะครับ212 บาทนะฮะนะครับบางที่ก็ขายเป็นพันก็มีนะฮะ800-900ก็มีนะครับสั่งมาจาก Shopee นะฮะแต่ว่าร้านจริงๆเนี่ยก็คืออยู่ที่ประเทศจีนนั่นแหละนะฮะก็ใช้เวลาประมาณ10 วันก็มาถึงแล้วนะครับเป็น ULANZI นะฮะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไป ดูรีวิวกันได้นะครับ ใน YouTube หรือในเว็บไซต์ต่างๆก็จะมีรีวิวเยอะนะครับต่างประเทศก็รีวิวเยอะเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ นะครับยังไม่ได้แกะใช้เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นชุดใหม่ที่ผมซื้อมานะครับ วัสดุนะครับนะฮะในราคาแค่212 บาทเนี่ยนะครับวัสดุนะฮะเป็นโลหะนะฮะเป็นอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับ นะฮะ ด้านบนนะครับมี hot shoe นะฮะมี hot shoe สำหรับใส่แฟลชนะครับใส่ไมค์ได้หมดเลยนะฮะเป็น hot shoe แล้วก็นะครับ สำหรับปรับต่างๆนะครับเป็นเกลียวนะครับเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงมากๆนะครับได้มาในราคาแค่212 บาทนะครับถือว่าคุ้มมากๆนะฮะตัวนี้นะครับผมภูมิใจมากที่ผมหาได้ในราคาแค่212 บาทนะครับบางที่ขายเป็นพันนะฮะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไปที่ใต้คลิปนะครับ นะนี่คือตัวที่1นะฮะ ตัวที่2นะครับผมได้มาจาก Lazada นะครับ Lazada นะฮะ เป็นเขาเรียกว่า มันเป็นของจีนนะฮะแต่ว่าถือว่าเป็นแบรนด์ที่ดังอยู่เหมือนกันนะครับแบรนด์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอ่านออกหรือเปล่าเขาเรียกว่า สีตูนะฮะสีตูนะครับเป็นภาษาจีนนะฮะเนี่ยครับสีตูผมไม่แน่ใจว่าอ่านออกหรือเปล่านะครับก็จะมีรุ่นนะครับก็จะชื่อว่ารุ่น mini desktop นะครับ ดัก mini desktop นะครับ compact นะครับ tripod นะฮะนะผมอ่านออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับขออภัยนะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะครับก็สั่งมาในราคานะครับ 195 บาทนะ ครับ เห็นไหมฮะ195 บาท ในเว็บไซต์เนี่ยรีวิวก็เยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะเพื่อนๆลองไปดูนะฮะรีวิวเยอะพอสมควรนะครับ195 บาทนะฮะ วัสดุนะครับเป็นวัสดุที่ผมชอบอะนะคือในราคาแค่ไม่ถึง200 บาทได้แบบวัสดุที่แข็งแรงทนทานอย่างเงี้ยฮะปรับได้2ระดับนะครับ ข้างบนเป็นหัวบอลนะครับเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเลยนะฮะ น้ำหนักก็นะครับด้วยความที่มันแข็งแรงแล้วก็วัสดุที่มันค่อนข้างคุณภาพนะครับมันก็เลยจะมีน้ำหนักนิดนึงนะฮะ นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ถือว่าแข็งแรงนะครับ ผมได้มาในราคา195 บาทนะครับเว็บอื่นก็ขายนะครับตั้งแต่300 400จนถึงเป็นพันก็มีนะครับบางร้านก็มีเป็นพันเหมือนกันนะฮะ นะครับ สีตูนะครับสีตูนะฮะรุ่นก็คือ XS นะครับ-20นะครับนี่ฮะ นะครับเพื่อนๆก็ลองดูกันแล้วกันนะฮะผมจะแนบลิงก์ของสินค้าตัวนี้นะครับไว้ที่ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก็จะมีไมค์นะครับ ไมค์เนี่ยผมซื้อไว้นานแล้วนะครับเพื่อนๆก็ตามสะดวกเลยครับนะครับไมค์เนี่ยนะครับเรามีตั้งแต่ ราคาหลัก ร้อยนะครับจนถึงหลักพันหลักหมื่นก็มีนะครับแต่ผมเนี่ยนะฮะก็จะใช้ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเหมือนกันนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับ โบย่านะครับเป็นไมค์เป็นแบรนด์จีนนะฮะเป็นแบรนด์จีนนะวัสดุก็ รายละเอียดของการรีวิวเนี่ยเพื่อนก็ไปลองไปดูเว็บที่เขารีวิวไมค์นะฮะผมก็ไม่เก่งแต่ว่าวัสดุเนี่ยคือผมชอบมากก็คือเป็นโลหะหมดเลยนะครับแล้วก็ไมค์เนี่ยเสียงถือว่าดีแล้วก็แถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับนะขนแมวมาให้ด้วยนะครับ เป็นแบรนด์จีนนะครับ แล้วก็สายนะครับสำหรับต่อใช้กับสมาร์ทโฟนก็แถมมาให้นะฮะอันนี้ผมซื้อมาในราคาแค่900 บาทนะครับ900 บาทบางเว็บก็ขาย 2,000 ก็มีนะ 1,500 ก็มีนะครับแต่ผมเห็นแวบๆใน Shopee เนี่ยนะครับราคา700 บาทนะฮะ700 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เป็นไมค์ที่ผมใช้เหมือนกันนะครับเป็นไมค์ Rode Video Mic Go นะครับชื่อรุ่นก็คือเป็นไมค์ของแบรนด์ Rode นะฮะชื่อรุ่นก็คือ Video Mic Go นะฮะ อันนี้ผมซื้อจาก เว็บนะครับ ใน Shopee นี่แหละนะครับแต่ร้านเนี่ยอยู่ที่จีนหมดเลยนะครับในราคา จำได้ว่า 1,700 บาทนี่แหละนะฮะ ซึ่ง2ตัวนี้จริงๆแล้วเสียงนะฮะก็ไม่ค่อยได้ต่างกันมากนะครับก็ตัดเสียงรบกวนได้ระดับหนึ่งนะฮะ นะครับตัดเสียงรบกวนได้ระดับหนึ่งแล้วก็นะครับในขณะเดียวกันในขณะที่เราใช้เนี่ยก็จะดึงเสียงจากด้านข้างเข้ามาช่วยด้วยนะครับเป็นไมค์แต่เสียงที่จะเข้ามาเต็มๆก็คือด้านหน้าของไมค์นะครับเพื่อนๆก็ลองไป ดูกันนะครับ จริงๆไม่ได้ถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับไมค์อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้หยิบมานะครับเป็นไมค์แบบสายนะฮะเป็นไมค์ของ Boya นั่นแหละนะครับแต่เป็นแบบสายแบบติดปกเสื้อนะฮะผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับแต่บางอย่างเวลาเราออกไปด้านนอกสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับเราต้องการถืออย่างเงี้ยนะฮะ มันมีสายห้อยอยู่มันก็จะไม่ค่อยสะดวกเพราะฉะนั้นใช้ไมค์แบบนี้ก็จะสะดวกดีนะครับเขาเรียกไมค์ shotgun หรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อใช้งานกันนะครับสำหรับ ขาตั้งกล้องเนี่ยนะครับก็จะปรับได้2ระดับนะครับนะฮะเราหมุนตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะให้กว้างขึ้นอีกได้นะครับประมาณนี้ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับให้มันต่ำนิดนึงนะครับ ก็ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะจากนั้นก็จะทำการนะครับล็อกอันนี้เป็นการล็อกหัวบอลนะฮะ ตรงนี้มันจะปรับได้หมดเลยนะครับ180 องศานะครับ สำหรับตัว Ulanzi นะครับตัวยึดตรงนี้เนี่ยนะครับก็ สามารถยึดได้นะครับจอได้ขนาด6 นิ้วเลยนะฮะ6 นิ้ว 6.5 นิ้วก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เครื่องที่โทรศัพท์ที่ผมจะมาสาธิตเนี่ยก็จะเป็นตัว iPhone X นะฮะ ก็จะใส่เข้าไป นะได้แล้วนะครับแล้วก็ เอาไปใส่ที่นะครับหัวบอลนะครับของตัว ขาไมค์ ตัวขา ตั้งนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็ปรับระดับนะฮะ ปรับระดับได้แล้วก็ ทำการยึด นะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะนะครับแข็งแรงมากนะครับท่านผู้ชม นะครับผมรู้สึกถูกใจอ่ะนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้มาก่อนนะครับแบบนี้นะฮะแล้วผมก็ถูกใจผมใช้ไม่กี่ครั้งเองผมถูกใจมาก ปกติก็จะใช้มือถือนะฮะ ครับแล้วก็ยังไม่มีตังไปใช้พวก กิมบอลอะไรต่างๆที่ราคาก็ จริงๆมันเริ่มถูกแล้วแหละแต่ว่าผมใช้ไม่ถนัดนะครับใช้ถือแบบนี้แหละนะครับการสั่นโทรศัพท์มือถือมันก็ได้ระดับหนึ่งจากนั้นไมค์นะครับแล้วก็มาต่อได้เลยนะครับอันนี้ผมซื้อสายแยกมานะครับสำหรับไมค์โหลดนะฮะ โอเค จริงๆจะมี iPhone X นะฮะมันไม่มีรูเสียบไมค์นะครับผมลืมไปนะครับมันใช้เป็นตัว สายเขาเรียกว่าหางหนูนะฮะต่อสั้นๆนะแต่ผมไม่ได้หยิบมาด้วยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไมค์อีกตัวหนึ่ง ก็ใช้ไมค์ตัวนี้ก็ได้นะ ลืมหยิบสายมาอีกไม่เป็นไรนะครับ ก็ ผมสาธิตให้เพื่อนๆดูแบบนี้แล้วกันนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะฮะก็ นะครับ นะฮะสายผมไม่ได้ต่อแล้วกันนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ ไม่ได้หยิบสายเชื่อมต่อมานะครับ ครับสำหรับเวลาเราตั้งนะฮะตั้งถ่ายตัวเองก็แค่นี้เองนะครับ เราก็เปิดกล้องนะฮะ นะครับเปิดกล้องนะฮะ นะครับ อันนี้คือการถ่ายตัวเองนะครับนะฮะเสียงก็จะชัดขึ้นนะครับเพราะมีไมค์ช่วยนะครับ นะฮะเวลาเราจะถือนะครับถ่ายนะครับบริเวณพื้นที่ก็หุบขาลงมานะครับ ถือแบบนี้นะฮะ แล้วก็เดินไปได้เลยนะครับ นะครับ หรือถือนะครับ แบบนี้ก็ได้นะฮะแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ่ายตัวเองนะฮะ นะครับเพียงแค่นี้เองครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะฮะ นะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะออกไปถ่ายวิดีโอนะครับทำคลิปดีๆนะครับนะฮะได้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ นะฮะเพื่อนๆก็นะครับ ลองดูกันนะฮะลองดูกัน นะครับ ครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับในการ ถ่ายทำวิดีโอนะครับนะในราคาแค่ หลักร้อยบาทนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับที่จะซื้อสินค้าเหล่านี้นะฮะ ผมไม่ได้อะไรกับร้านค้านะครับ เพื่อนๆก็แต่เพียงแต่ว่าผมมาแนะนำเพราะว่าสินค้าเหล่านี้ผมได้มาในราคาที่ไม่ถึง200บาทอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ195 บาทอ่ะ นะครับ ตรงนี้ก็แค่นะครับ212 บาทนะฮะถือว่าถูกมากๆนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้เองนะครับ ก็หากมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือเพื่อนๆอยากถามอะไรเนี่ยก็ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำเพื่อนๆนะครับ ผมก็รีวิวไม่ค่อยเก่งนะครับ รายละเอียดลึกๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอยากมาแชร์นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ เอาละครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบนะครับรีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับรีวิวแบบเผินๆแล้วกันนะครับไว้เพียงเท่านี้หากเพื่อนๆมีสิ่งไหนสนใจหรืออยากทราบข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาหรือทักมาได้นะครับ ผมก็ยินดีที่จะหาคำตอบมาให้เพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับนะฮะผมก็จะมานำเสนอสาระดีๆแบบนี้แหละนะครับ ให้เพื่อนได้รับรู้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ